ความพร่องความพลาดที่เราจะต้องแก้ไขแล้วก็ทำสิ่งดีนั้นต่อไปทำสิ่งดีๆในเรื่องนั้นต่อไปก็คือ ถ้า เราพร่องพลาดในการทำดีเรื่องใดเรื่องใดก็ตาม เราเห็นว่ามันจะเป็นสุขเป็นดีเสร็จแล้วเราก็ไปทำถ้ามันเป็นทุกข์เป็นไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น มันพลาดมันพร่องไป แต่เส้นทางในการทำดีนั้นมัน โปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้เนี่ย เราต้องทำต่อ เอามาแก้ไข แล้วก็ทำดีนั้นต่อไป เมื่อเรารู้ข้อมูลแล้วว่ามันพร่องมันพลาดเราก็เอามาแก้ไขแล้วทำดีนั้นต่อไปจริงๆมันมี3เนาะ3มิติเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ3อย่าง มันมีอยู่3อย่าง 1ถ้าเรื่องนั้นชัดเจนว่าเป็นเรื่องชั่วแต่เราหลงว่ามันเป็นดีมันเป็นสุขมันเป็นดีแท้ที่จริงมันเป็นชั่ว โอ้โหตอนนั้นนึกว่ามันเป็นสุขแท้ดีแท้มันเป็นชั่ว ความพร่องพลาดนี่เราต้องหยุดไปเลย นะเมื่อเรารู้แล้วพิจารณาโทษไปก็มันแจ่มแจ้งแล้วหยุดไปเลยทิ้งไปเลยเลิกอยากไปเลยนี่ความพร่องพลาดอันนี้ไม่ต้องไปทำอีก อันที่สอง สิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้เกิด เสร็จแล้วเราก็ได้ข้อมูลที่ผิดมันก็เลย ประมาณการกระทำที่ผิดมันก็เลยพร่องมันก็เลยพลาดทั้งที่เราอยากให้เกิดสิ่งดีๆขึ้น แต่มันพร่องมันพลาด อันนี้อันที่สองแต่มันพร่องมันพลาด แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีที่เราควรทำ สิ่งดีที่เราควรทำเป็นหน้าที่ของเรา เกิดมาในชาตินี้ณเวลานั้นณวินาทีนั้นณชาตินั้นณวินาทีนั้นณวินาทีนั้นหรือณชาตินั้นเป็นสิ่งดีที่เราต้องทำ ควรทำเป็นหน้าที่ของเรา นะเป็นหน้าที่ของเรามันจะเป็นลักษณะเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้เอามันโปร่งโล่งมันเป็นไปได้ลุยเข้าไป หรือมันติดขัดบ้าง นะแต่มันก็ยังลุยทำไปได้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าอะไรทำให้มันพลาดมันพร่องความจริงมันคืออะไร เมื่อเราทำดีไปเราชำระกิเลสไปทำความดีไป ชำระกิเลสไปแล้วก็ทำความดีไป กุศลออกฤทธิ์มันทำให้รู้ข้อมูลที่เป็นจริงว่าอ๋อ ข้อมูลที่เป็นจริงเป็นอย่างนี้ข้อมูลเดิมมันพลาดมันพร่อง มันเปลี่ยนไปแล้วข้อมูลจริงมันเป็นอย่างนี้เมื่อเราได้ข้อมูลจริงเอาข้อมูลจริงนั้นมา ประมาณการกระทำให้พอเหมาะ แล้วก็ปรับแก้ไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นแหละโอ้โหสมบูรณ์ที่สุดกว่าทุกคนเลยเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดกว่าทุกคนเลยจะมีความพร่องพลาดปั๊บนิดเดียวแล้วก็แก้ได้ทันทีมันจะไม่เสียหายหรือเสียหายน้อย เสียหายน้อยที่สุดหรือว่าไม่เสียหายเลยก็ว่าได้ของพระพุทธเจ้านะมันจะเสียหายน้อยที่สุดเลย นะสมบูรณ์ที่สุดจนเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ จะประมาณได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับนี่เป็นประเด็นที่สองนะ ก็ให้ทำสิ่งดีนั้นต่อไปแต่ปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแก้ไขข้อบกพร่อง ทำสิ่งดีให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นให้มันสมบูรณ์ขึ้นนั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าข้อมูลที่จริงที่สมบูรณ์เป็นอย่างไรเราก็ทำให้มันดีตามข้อมูลที่ดีที่สมบูรณ์นั้นแก้ไขข้อมูลแก้ไขที่มันพร่องมันพลาดไปแล้วทำให้มันดีมันสมบูรณ์ขึ้นไป นี่อันที่สอง นะ อันที่สาม ประเด็นที่สามก็คือ ความพร่องความพลาดแม้ในเรื่องดีนั้น ในเรื่องดีนั่นแหละความพร่องความพลาดเราปรารถนาจะให้เกิดสิ่งที่ดีแล้วเราก็พยายามทำดีนั้นเสร็จแล้วโอ้โห ดีนั้นนะมันเป็นยังไงมันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน มีปัญหามากเกิน แสดงว่าดีนั้นน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ที่เราต้องทำณเวลานั้น บางทีทั้งชาติเลยเราก็ไม่ต้องทำเรื่องนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำเรื่องนั้นทั้งชาติเลยก็มีนะ แต่บางทีก็ไม่ใช่ทั้งชาตินะเป็นแค่คราวคราว คราวนั้นเราทำเรื่องดีนั้นไม่ได้อย่าทำ ต้องหยุดไปเลย ในเขาเตือนเราอย่างหนักเลยปิดกั้นเกินอย่างนั้นอย่างหนักเลยยิ่งทำยิ่งเสียยิ่งทำยิ่งเสียหยุดทำเลยในเรื่องดีอันนั้นอย่าทำ ไม่ใช่หน้าที่ของเราณเวลานั้น หรือบางทีทั้งชาติเลยสิ่งนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเราไม่ต้องทำ ไม่ใช่หน้าที่เราในเรื่องนั้น เราไม่ต้องทำ มันจะมีสิ่งที่มาขวางมากั้นแบบสุดๆเลยนะมาขวางมากั้นเราสุดๆเลยต่อให้ดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ตามต่อให้เราเป็นคนมีความสามารถในเรื่องนั้นก็ตาม จะมีเหตุการณ์มาขวางวิบากดีของเราจะไปยืมวิบากร้ายมาขวางไม่ให้เราทำสิ่งนั้น สกัดแบบสุดๆเลยนะ เพื่อให้เราไปทำสิ่งใหม่ที่เป็นหน้าที่ของเรา แต่ถ้าเป็นสิ่งใหม่ที่เป็นหน้าที่ของเรานะโอ้โหจะเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่จะลุยไปได้แล้วก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองไปทำแล้วก็ดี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 เราได้ทำสิ่งนั้นให้กับโลกให้กับตัวเราให้กับโลกเป็นสิ่งใหม่ที่เราจะได้ทำให้กับตัวเราให้กับโลก เป็นสิ่งใหม่เลยที่เราจะทำให้กับตัวเราให้กับโลกเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเราไปจมอยู่แต่กับอันเดิมเราจะไม่ได้สิ่งใหม่ อย่างอาจารย์ในชาตินี้นี่จะไม่ต้องไปเด่นไปทำเด่นในแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจารย์จะไม่ไปเด่นในด้านนั้น มันจะมีเรื่องขวางไปหมดเลยในการแพทย์แผนปัจจุบันในการแพทย์แผนไทย ของอาจารย์นี่ขวางไปหมดเลยแม้แต่การแพทย์ทางเลือกก็จะเอื้อเหมือนกันคือให้เรียนการแพทย์แผนปัจจุบันระดับหนึ่งประมาณหนึ่งพอเข้าใจ นะให้เรียนแพทย์แผนไทยประมาณหนึ่งพอเข้าใจก็คือเข้าใจแล้วอ่ะเข้าใจแล้วว่าอ๋อเนื้อหาเป็นอย่างนี้ เข้าใจเนื้อหาหลักๆแล้วว่าเป็นไปอย่างนี้ทิศทางนี้มันว่าแพทย์แผนไทย ไม่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกทั่วๆไปอาจารย์ก็จะเรียนไปประมาณนึงโอ้อันนี้รู้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าทิศทางไปอย่างนี้แล้วก็หยุดแล้วแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องมาทำคือแพทย์ทางเลือกที่เป็น แพทย์วิถีธรรม จริงๆอาจารย์ต้องมาเป็นแพทย์วิถีธรรม คือมา สร้าง การแพทย์แผนใหม่ให้กับโลก มาสร้างการแพทย์แผนใหม่ให้กับโลกคือการแพทย์วิถีธรรมหรือการแพทย์พุทธศาสตร์ ทำไปมันจะเส้นทางโปร่งโล่งไปจนจบปริญญาเอกเลยจะจบปริญญาเอกการแพทย์วิถีพุทธแพทย์วิถีธรรมปริญญาโทปริญญาเอกจบด้านนี้เลย อย่างนี้เป็นต้น ส่วนปริญญาตรีจบวิทยาศาสตร์สุขภาพแผนปัจจุบันมา อย่างนี้เป็นต้นปริญญาโทปริญญาเอกก็จะจบเชี่ยวชาญด้านนี้เลย การแพทย์วิถีพุทธการแพทย์วิถีธรรมเลย เพราะต้องมาทำสิ่งนี้ให้กับโลกมาทำอะไรมาทำสองมิติหลักๆหนึ่งวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายด้านวัตถุกับด้านจิต มาทำสองเรื่องด้านวัตถุนะวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายที่สุดที่คนจะพึ่งตัวเองได้ยังมีประสิทธิภาพสูงสุดนั้นเป็นอย่างไร ก็มาทำวิธีปรับสมดุลร้อนเย็นด้วยวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายพึ่งตัวเองได้ ให้กับโลก นี่คือสิ่งที่อาจารย์มาทำให้กับโลกว่ามีนะคนเราสามารถพึ่งตัวเองด้วยวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายในการปรับสมดุลร้อนเย็นแล้วทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยมีอันนี้มีฤทธิ์ประมาณ 30% บวกลบ แล้วก็มาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกตามที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอนมา ก็คือ นะ ด้านจิตวิญญาณ ที่เป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดในโลกด้านนามธรรม คืออริยสัจสี่ อริยศีลอริยสัจสี่ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับ นะอันนี้ก็ต้องมาทำเม็ดเลิศนี้ให้กับโลก ทำเม็ดเลิศนี้ให้กับโลก นะมีฤทธิ์ 70% บวกเกินร้อยอย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่ต้องมาทำให้กับโลกว่ามีนะวิชารักษาโรคอริยศีลอริยสัจสี่ หรือโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ สุดยอดยารักษาโรค สติปัฏฐานสี่จะเรียกชื่ออะไรก็ได้ก็คืออริยศีลอริยสัจสี่นี่แหละ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเนี่ยมันสุดยอดยารักษาโรคมีฤทธิ์ 70% บวกเกินร้อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะที่ต้องมาทำให้กับโลกนี่คือการแพทย์พุทธศาสตร์ ที่อาจารย์ต้องมาสร้างให้กับโลก เขาเลยกันไว้ไม่ให้อาจารย์พุ่งต่อไปในการแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกเนี่ยอาจารย์ไปต่อไม่ได้คือไปได้ขีดหนึ่งเข้าใจชัดแล้วว่า เนื้อหาหลักเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาพอเลยเขาไม่ต้องให้อาจารย์ไปต่อเลย เนื้อหาหลักเป็นเช่นนี้ จะมีฤทธิ์อย่างสิ่งเหล่านั้นก็จะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ 20-30% บวกลบ รู้แล้วชัดแล้วจบ มาทางแพทย์พุทธศาสตร์เลยมาทำสิ่งนี้ให้โลกเพราะ มันเป็นสิ่งใหม่ที่เราจะต้องมาสร้างให้กับโลกและเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เพิ่มเติมโลกวิทูในเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นอาจารย์จะรู้อยู่เท่าเดิมรู้แค่แพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกอาจารย์ก็จะรู้อยู่แค่นี้ ซึ่งมีฤทธิ์ 30% บวกลบอยู่เท่านี้ก็รู้เท่าเดิมอ่ะ ก็รู้มาแล้วโดยภูมิอาจารย์มันมีมาอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ให้มันอันเดิมของคุณนะคุณรู้มาอยู่แล้วไม่ต้องไปรู้เพิ่มหรอกอันนี้นะมาทำอันใหม่เพิ่มให้กับโลกด้วยให้กับตัวเองด้วยให้กับโลกด้วย ให้รู้โลกวิทูยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นให้กับโลกด้วยให้กับตัวเองด้วยให้กับโลกด้วยก็ต้องมาทำอันนี้กับโลกก็ต้องมาทำการแพทย์พุทธศาสตร์ เพราะการแพทย์3แผนที่เหลือแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกแพทย์พื้นบ้าน4แผนที่เหลือนั้น4แผนนั้นน่ะ เขามีอยู่แล้วมีคนเชี่ยวชาญอยู่แล้วมีคนทำอยู่แล้วเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วเราก็รู้เราเข้าใจหลักการใหญ่แล้ว เข้าใจหลักการใหญ่แล้วเรารู้แล้วมันไม่ต้องรู้แล้ว แล้วมีคนทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปทำ แต่แพทย์พุทธศาสตร์นี่ไม่มีใครทำณยุคนี้ไม่มีใครทำแพทย์พุทธศาสตร์อาจารย์ต้องมาทำตามที่พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆสอนมาอาจารย์ต้องมาทำให้กับโลกมาทำเป็นวิชาการออกมาเป็นเนื้อหาหลักออกมาให้กับโลก เพื่อที่จะ ให้ตัวเองได้เรียนรู้ด้วยให้กับโลกด้วย มาทำอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา อาจารย์ก็ได้ความรู้ใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น